การโหลดจังหวะ ลงเครื่อง พี เอส อาร์ อี สี่หกสาม นะครับ หลังจากจากที่เราใส่แฟลชไดรฟ์ลงในช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้ไปที่ฟังก์ชัน ด้านขวามือตัวนี้กดแช่ไว้นะครับ ฟังก์ชันแช่ไว้ หน้าจอมันจะขึ้น Save เอส เอ็ม พี แอล ให้เราไปที่ Category นะครับ กด กดไปเรื่อยๆ กดปุ่ม กดไปที่ Load ยู เอส อาร์ นะครับ เมื่อ Load ยู เอส อาร์ แล้วต่อไปเราก็ไปที่ หมายเลขตัวนี้กด เลขศูนย์ Execute หนึ่งครั้ง ตัวนี้จะขึ้นว่า User ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดอีกหนึ่งครั้ง มันจะขึ้นว่า Load OK กดหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง จะขึ้นว่า Loading นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่ครับ Complete แสดงว่าเสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มสไตล์ตรงนี้นะครับ กดออกเลย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาเราจะเล่นจังหวะเราก็กด กดที่สไตล์นะครับ จังหวะมันจะเริ่มจากสอง สาม หก กด สอง สาม หก